สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับเกม Anime Final Strike นะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะเราจะมาทำการสุ่มหา reroll นะครับ ตัวละครที่ชื่อว่าจูเลียสนั่นเองนะครับ
ท่านผู้นี้คือจักรพรรดิเวทมนต์คนปัจจุบัน ท่านจูเลียสโนวาโครโนไงเล่า
ซึ่งผมจะมาหาใน trait ของ Emperor นะครับ ซึ่งซึ่งหลายทีจังเลย โอเค เอาเอาเป็นว่าผมมีอยู่ทั้งหมด หกร้อยแปดสิบสี่ ก้อนนะครับ มาดูว่าภายใน หกร้อยแปดสิบสี่ ก้อนเนี่ย ผมจะได้ Emperor หรือเปล่านะครับ มาลองวัดดวงกันสักหน่อยนะฮะ มาคอมเมนต์มาเลยครับว่าเกลือหรือไม่เกลือนะฮะแต่สำหรับผมคิดว่ามีโอกาสเกลือสูงมากนะครับ เพราะช่วงนี้นี่ดวงไม่ค่อยดีเลยนะครับไปไปดูกันเลยครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเออผมได้ตั้งค่าสคริปต์แล้วนะครับ ผมตั้งค่าสคริปต์ผมตั้งค่าสคริปต์ไว้นะครับ ก็คือเอาแค่ The One กับ Emperor นะ ไปครับผม มาหรือเปล่า ผมใช้สูตรสูตรแรกนะเป็นสูตรบรรจงกดนะครับแปลว่าเราค่อยๆกดไปทีละนิดทีละนิดนะทุกคนนะเออค่อยๆกดไปแบบชิวๆแบบเฮ้ยเฮ้ยวันนี้ทำอะไรดีนะกินข้าวหรือยังแบบค่อยๆถามสารทุกข์สุขดิบไปทุกคนฮะแบบเดี๋ยวพี่เขาเดินเดี๋ยวพี่เขาเดินมาชัวร์อะไรอย่างงี้แต่ถ้าได้ The One ก็นั่นทุกคนเออเฮ้ยชิวๆเฮ้ย Emperor หน้าตาเป็นยังไงนะเดี๋ยวเดี๋ยวได้ดูในคลิปนี้นะทุกคนขออย่าขี้โม้หน่อยนึงนะผมว่าผมว่ามาแน่ชึบชึบชึบอันนี้อันนี้เราก็เราเริ่มเร็วขึ้นนะตามตามอารมณ์เราพอเราหัวร้อนเรากดเร็วขึ้นเรื่อยๆเกมมันเชี่ยมันเริ่มรู้ว่าไอ้นี่มันหัวร้อนแล้ววะอะไรอย่างงี้เอางี้นะทุกคนถ้าคลิปนี้ไม่ได้ Emperor นะครับผมจะไปฟาร์ม reroll มาเพิ่มแล้วผมจะมากดจนกว่าจะได้ Emperor โอ้โหทุกคนเดี๋ยวสิ่งที่ผมอยากมันเกิดขึ้นที่สุดแล้ว The One นะผมโอเคผมได้เตรียมจูเลียสมาอีกตัวหนึ่งนะไม่เป็นไรไปกันต่อที่ตัวที่สองครับของคลิปนี้มาดูว่า cutscene ที่ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็น The One มันจะเป็นชื่อมันจะเป็น Emperor หรือเปล่าไม่ได้พูด The One เลยชิบหายละติดปากทุกคนเมื่อกี้เสียไปเกือบประมาณหกสิบเจ็ดสิบโลนะครับได้ได้ The One มาอีกตัวหนึ่งก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะเพราะว่าผมมาหา Emperor นะครับโอ้ cutscene มีแค่สองอย่างน้ำแดงกับน้ำส้มเอาน้ำแดงได้ไหมขอน้ำแดงแบบแดงๆเลยแบบพีเข็ดมาเลยได้ไหมครับก็ขออย่าพูดไปเรื่อยหน่อยนะทุกคนวันนี้วันนี้นอนเต็มนะนอนเต็มอิ่มเลยจูเลียส Emperor จงมาสถิตซะท่านเป็นเด็กขับมนท่านก็ต้องมี Emperor ติดตัวไปอีกสิมาครับอาไม่รู้เมื่อกี้เป็นเอ่อเป็น trade ของเงินนะครับเงินยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะทุกคนโอเคเดี๋ยวถ้าเราได้ Emperor มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปลองเล่นทัวร์นาเมนต์ดูนะครับว่าตอนนี้ผมอยู่ทัวร์นาเมนต์ประมาณที่สิบกว่านะอยากรู้ว่าจูเลียสจะแบกเราให้มันขึ้นแบบอันดับสูงนี้ได้หรือเปล่านะเพราะตอนนี้ถ้าจูเลียส The One นะครับถ้าห้าสิบ wave เนี่ยพี่แกจะตีประมาณแสนสามนะแต่ถ้าเป็น Emperor เนี่ยเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะผมก็ไม่รู้หรอกผมก็ผมมานั่งหาเนี่ยที่คิดนี้บ่นเยอะตัดให้หมดเลยโอเคทุกคนเราจะไปแบบร้อยโลแบบเร็วๆนะไป let's go ผมเห็นอนาคตแล้วสินะและนี่คือจูเลียส Emperor ครับผมทุกคนภายในสามสองสองนิดสองหน่อยอีกนิดนึงหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วยังไงต่อหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วเพื่อนมันจะสูงแล้วนะมันจะครบร้อยอันดับเร็วๆแล้วนะ เฮ้ย Emperor อยากเห็น Emperor ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับผมผ่านไปหนึ่งร้อยอันแบบในเวลาอันสั้นทุกคนนี่คือหมดละหนึ่งร้อย <laughs> นี่คือหมดหนึ่งร้อยแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับค่อยๆไปนะค่อยๆแบบไปชิวๆไปนะครับซึ่งช่วงนี้เสียงใช้หรือเปล่าไม่รู้นะครับผมอาจจะเร่งความเร็ว speed สักคูณสองก็ได้นะเพราะว่าเกินเหลือเกินนะครับรับไม่ได้จริงๆขอ Emperor ได้ไหม ถึงพี่ขอนะ Emperor สักหน่อยนึงให้มันชื่นใจนะ ล่าสุดอะคือล่าสุดผมอะ คือล่าสุดผมอะผมจะบอกว่าผมเพิ่งได้ Emperor ไปอีกตัวหนึ่งก็คือผมไม่ได้ Emperor ตัวนี้ทุกคนคือแบบ อะไรวะเนี่ยคือยูนิโกะแบบ Emperor อะคือคืออะไรอะ คือคือผมจะทำตัวตัวนี้แหละตัวตัวลุงแต่ว่า Emperor ก็ออกมานะครับแต่ว่าวันนี้จูเลียสที่เราเตรียมมาทั้งสองคนนั้นได้เป็น The One แล้วนะครับโอเค รอบนี้เราจะปิด The One เลยถ้าซีนออกคือจบโอเคไหมทุกคนสี่ร้อยโลนะเราทิ้ง The One ไปนะครับไปกันต่อครับผมไปกันรัวๆเลยผมผมจะกดแบบสี่ร้อยโลติดๆเลยนะผมไม่ผมผมไม่พูดแล้วใจผมแตกสลายไปแล้วคือถ้าไม่ออกก็ก็ไม่ออกครับไม่เป็นไรผมฟาร์มใหม่คือกิโลเกมนี้ฟาร์มง่ายครับทุกคนแต่ว่าใช้เวลาหน่อยนะแต่ก็คืออยากได้ตอนนี้ไงคือผมจะเอาไปลงทัวร์นาเมนต์อะ แล้วผมอยากรู้ว่าถ้าผมได้ Emperor มามันจะดีกว่านี้หรือเปล่า แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะหาใครไปแทนที่ตัวสีเขียวของผมนะเพราะว่าแบบพี่แกตีทะลุเกาะไงแบบว่าไอ้ตัวนี้เรานี้มันเกาะเยอะอะไรเงี้ย นั่นแหละครับผ่านไปร้อยโลแล้วครับคุยกันแป๊บเดียวนะ สี่หน่อยคนเราต้องหวังใช่ไหมโอเค ผมไม่หวังแล้วผมมาฟาร์มเลย ไปไปรัวๆ ไปรัวๆแบบไม่สนอะไร สนอย่างเดียวคือสน Emperor ที่คนมีความรู้สึกปะว่ามันจะไม่มา คือแบบว่ามันรู้นะว่าจะไม่มาเชื่อ Emperor มาเนี่ย หรือค้างค้างเมกาครับทุกคนไม่น่าไม่น่าใช่ที่ Emperor นะ ผมผมว่ามันไม่คิดมาเปิดวันไปด้วยอ่าเปิดวันไปด้วย มาเถอะมาเถอะนะจูเลียสจูเลียส Emperor โอ้ น่าจะไม่มานะคุณตัดฟันพูดเลยแล้วกันนะผมว่าน่าจะเกลือนะ บอกเลยนะ Emperor ก็ไม่ยากขนาดนั้นหรอกนะใช่ไหม นายก็แบบนายแกล้งแล้วแหละ ผมว่ามาสักเหลือสักยี่สิบอันมาแล้วใช่ไหม มันจะไม่มาจริงเหรอ เฮ้ยพี่ชายผมผมก็ไปฟาร์มใหม่นะ <gasps> วิ่งไป The One จริงด้วยทำไมไม่น่าเปิด cutscene เลย ผมผมปิดก็ได้มาเถอะร้อยโลนี้ขอแบบรัวๆคิดรัวๆไป Emperor จูเลียส โอ้ยโลผมตกมาเหลือร้อยเดียวแล้วอะ เกิดมาไหนมาก่อน จูเลียส อย่าเอาผมสุดขนาดนั้นดิ เอาสุดขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย เอาสุดขนาดนั้นเลยเหรอ ขอหน่อยพี่ชาย เป็นแบบเท่ๆเป็นปกคลิป ที่ นับถอยหลังแล้วทุกคน ไม่นะเก้าแปดเจ็ดห้าสี่ สาม สองหนึ่ง เรียบร้อยผม ก็ เพื่อไปตามระเบียบนะครับผมผมว่า โอเคครับผม ผมไปแอบฟาร์มมาอีกสิบอัน ผมจะกดแบบตอนที่เขายังไม่โหลดอ่ะ เออแบบพี่เผลออ่ะ พี่ <laughs> โอเคทุกคน ผมขอไปฟาร์มก่อน เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับผม จะไปฟาร์มมาสักห้าร้อยอัน มาดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ก็สรุปคลิปนี้นะ เราโดนไปทั้งหมดประมาณ หกร้อยเก้าสิบ อันนิดๆนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเลขให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม อันนี้ก็เป็นคลิปแรกของ Anime Final Strike เนาะ เดี๋ยวยังไงก็มาเจอกันอีกทีนะครับ ตอนที่ไปฟาร์มโลมาให้จูเลียสแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผม ขอบคุณผม บ๊ายบายครับ